ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เสือใต้แห่งคุ้งอู่ตะเภา หลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาคร ศิษย์หลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิม อิทธิฤทธิ์มากมาย เรียกตะปูขึ้นจากก้นแม่น้ำอย่างอัศจรรย์ หลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาคร จังหวัดชัยนาท หรือ พระครูวิจิตรชัยการ เดิมชื่อ สด นามสกุล สานวล เป็นบุตร นายสุข นางพันธ์ สานวล เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน เจ็ด ปีฉลู ที่ตำบลหางน้ำสาคร หมู่ ห้า อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หก คน หลวงพ่อสดเป็นคนหัวปี เมื่อยังเยาว์วัย มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนัก บิดามารดามีความรักมาก เพราะเป็นบุตรชายคนแรก มีนิสัยว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อรั้น มีความมัธยัสถ์ และมีความขยันทำงาน พอมีวัยที่จะเรียนหนังสือได้ บิดาได้นำไปฝากไว้กับอาจารย์สำเภา ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหางน้ำสาคร โดยให้เรียนภาษาเบื้องต้นของภาษาไทยและภาษาขอม สามารถอ่านออกเขียนได้ จึงเข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดหางน้ำสาคร สำเร็จการศึกษาชั้นประถมปีที่สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบเก้า และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรอยู่กับพระอาจารย์สำเภา เจ้าวาดวัดหางน้ำสาคร เรียนหนังสือภาษาขอม และปริยัติธรรม สูตรสนธิ และอื่นๆ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมา วัดหางน้ำสาคร เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อวันพุธที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนหก พระครูสุนทร ธรรมวินิต เจ้าคณะอำเภอมโนรม วัดศรีสิทธิการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุชื้น วัดอู่ตะเภา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาฉาย อัคคโสภี วัดหางน้ำสาคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า ทิตสัทโธ คือผู้มีศรัทธาเป็นที่ตั้ง ด้วยท่านเป็นหลานและเหลนแท้ๆของอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองศรีแคว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านจึงไปจำพรรษา ณ วัดหนองศรีนวล อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อศึกษาวิชาสมถกรรมฐานกับหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ได้ศึกษาเวทวิชาไสยเวทต่างๆ พร้อมกันกับหลวงพ่อโอดวัดจันเสน หลวงพ่อลุ่งให้หลวงพ่อโอดเรียกตามขั้นว่าหลาน ให้หลวงพ่อสดเรียกตามขั้นว่าเหลน หลวงพ่อสดมีสติปัญญาความจำเป็นเลิศ จนกระทั่งหลวงพ่อลุ่งกล่าวต่อหน้าศิษย์ทั้งหลายว่า ท่านสดแตกฉานดีนัก เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ต่อมาหลวงปู่ของหลานทั้งสองได้มรณภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อาจารย์สดก็ได้ร่ำเรียนทางเวทมนต์จนจบ เมื่อจัดการพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อสดก็ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดหางน้ำสาครตามเดิม ได้มาจัดการร่วมมือร่วมใจพร้อมกรรมการวัด ถักถางสร้างวัดใหม่ ที่ดงหลังบ้านหางน้ำสาคร ขนานนามว่าวัดป่าเลไลหางน้ำสาคร มีพระอยู่จำพรรษาสามองค์ด้วยกันคือ หนึ่ง หลวงพ่อเอี่ยม สอง หลวงพ่อสด สาม พระเทียน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้เริ่มสร้างโรงเรียนประชาบาลขึ้นหนึ่งหลัง และร่วมมือกับหลวงพ่อเอี่ยม สร้างสะพานข้ามแม่น้ำหน้าวัดหางน้ำสาคร สร้างสำเร็จภายในสามปี ขอย้อนกลับไปเมื่อสร้างสะพานเข้าปีที่สอง ครั้งนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ขณะที่ช่างผู้มีฝีมือดี ตอกตะปูกระเด็นกระดอน ไม้ที่รองงานและรองนั่ง เลื่อนโคมคาม ทำให้ตะปูทั้งกล่องล่วงตกไปในแม่น้ำ คนงานเงียบ เจ้าของงานคือหลวงพ่อสดผู้มีวิชา ศิษย์หลวงปู่ลุง ได้หยุดนิ่งไปชั่วขนาด คนงานและพระภิกษุได้ทำงานร่วมกันอยู่ ต่างมองหน้าสบสายตากัน นึกอยู่ในใจตามๆกันว่า ทำไมหลวงพ่อสดจึงนิ่งเฉยไม่พูดอะไรเลย ประมาณหนึ่งนาทีแล้ว หลวงพ่อพูดออกมาว่า เฮ้ย พวกเราจะไปวิตกอะไรกัน เดี๋ยวต้องใช้ตะปูรังนี้ให้หมดก่อน ยังไม่ต้องไปเอาใหม่ คนงานตอบหลวงพ่อสดว่า กองนี้ล่วงน้ำไปหมดแล้วครับนี่ ไม่ไปเอามาใหม่ จะเอาที่ไหนใช้ล่ะครับ หลวงพ่อสดตอบว่า พวกเราอย่าเขาสิ เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาเองนา คนงานนิ่งกันทั้งหมด พอสักครู่หนึ่ง ตะปูค้อนกล่องนั้นก็ลอยขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ พระภิกษุและคนงานแตกตื่นกันยกใหญ่ โดดไปเอากล่องตะปูที่ลอยขึ้นมาใช้งานต่อ อันนี้เป็นปฐมวิชาอาคมของหลวงพ่อสดเป็นที่กล่าวขวานของปวงประชาชน ที่เล่าลือว่าหลวงพ่อสดเสกตะปูลอยน้ำได้ ส่วนปฏิปทาปาฏิหาริย์ในองค์ท่านนั้น มากมายศิษย์ใกล้ชิดและคนในแถบพื้นที่ต่างยอมรับนับถือ แม้ในงานพิธีพุทธาภิเษกระดับประเทศ ก็มักจะปรากฏชื่อของหลวงพ่ออยู่ด้วยเสมอ มีอยู่คราวหนึ่ง ในงานเสกพระมีหลวงพ่อโม พิธีนั้นมีคณาจารย์เรืองเวทหลายท่าน เช่น หลวงพ่อแพร หลวงพ่อกวย หลวงพ่อจวน และหลวงพ่อสด เป็นต้น ในงานครั้งนั้นกล่าวกันว่า สายสิญจน์ที่ใช้เสกพระคล้ายมีกระแสไฟฟ้าวิ่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลวงพ่อได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดหางน้ำสาคร และเป็นครูฝึกอบรมสั่งสอน ปริยัติธรรม แผนกธรรม ได้สั่งสอนพระภิกษุและสามเณรด้วยตนเอง อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวิจิตรชัยการ มาในระยะหลังนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยจะสมบูรณ์นัก ท่านมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน ทำให้นายแพทย์โรงพยาบาลประจำจังหวัดได้ถวายการพยาบาลรักษาด้วยดีตลอดมา แต่โรคนั้นมีแต่ทรงและทรุด และภายหลังก็ทรุดลงอีก ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลายครั้งหลายคราว ในครั้งสุดท้ายท่านหมดแรงสิ้นสติ และได้จากพวกเราไปในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยโรคเบาหวาน ด้วยอาการสงบนิ่ง ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเศษ ณ โรงพยาบาลประจำจังหวัดชัยนาท รวมสิริอายุ หกสิบแปด ปี ถึงแม้ท่านจะจากไป แต่อิทธิวัตถุมงคลของท่านยังแสดงกิจยานุภาพให้เห็นอยู่เป็นเนือง คนพื้นที่จึงหวงแหนนักหนา คนพื้นที่ใกล้เคียงก็เริ่มเสาะแสวงหาของท่านไว้ติดตัวตามๆกันไป เพราะท่านเป็นพระที่ทรงบารมีมากท่านหนึ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่